แล้วใครให้หนูมาเนี่ยฮะ ฮะ แล้วมาให้พี่ต่อขอบคุณมาก อ่าเพลงต่อไปโอ้โหลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเด็ก ต่อไปวุ่นวายมากต่อไปเดี๋ยวเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะเดี๋ยวรอฟังดูกันละกันเนาะลูกทุ่งได้ไหม อ่าเพลงอะไรไม่รู้แต่เต้นได้ รู้จักไหม ไม่รู้จัก ตั้งแต่เป็นสาวกันดารหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันจังว่าพบผู้ชายยอด พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งชูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนและเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจังยังไงนะลูกแม่ เสียดายจังเออชอบตรงนี้แหละ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซีน่า น่า เพียรมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอันหนุกหนักหนุกหนักเขาจับเขาจีบ ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่
เสียดายจัง
เออ
เสียดายจัง
เออ เต็มที่เต็มที่ อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วเต็มที่ ไม่ถึงกับจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระสีอาลูลูลาล่า เพียรมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆเธอถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บเอาหนุกหมักหนุกหนักเขาจับเขาจีบ ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ได้ ว้า ดีมาก อ่ะขอท่าจบเปรี้ยวๆหน่อย
แต่แต่
เออ เออ
เอาใหม่ถ้าจบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามแปด
เออ
เอาใหม่ถ้าจบหนึ่งสองสามแปด
เออ
เอาใหม่ถ้าจบพอละมั้ง